ถนนสีลมชื่อนี้มีมาจากอะไรนะครับ ถนนสีลมหรือว่าชื่อเดิมก็คือถนนขวางถูกสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สี่ เดิมทีถนนสายนี้นะครับสร้างมาจากคันดินที่เกิดจากการขุดคลอง เพื่อเชื่อมคลองบางรักกับคลองถนนตรง จนกลายมาเป็นถนนขวาง ต่อมาชาวต่างชาติได้นำเครื่องสีลม ซึ่งใช้สำหรับการวิทน้ำมาติดตั้งที่ถนนขวางโดยที่บริเวณรอบๆยังเป็นเพียงแค่ทุ่งนาโล่งเครื่องสีลมในตอนนั้นจึงเด่นและก็ถูกนำมาใช้เรียกชื่อถนนสีลมกันเช่นทุกวันนี้นะครับ สีลมเป็นถนนที่มีความสำคัญในหน้าประวัติศาสตร์ไทย เริ่มต้นมาจากครั้งสมัยรัชเกล้ารัชกาลที่สี่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยในเวลานั้นชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในราชอาณาจักรสยาม ตั้งแต่ สิบ ปีขึ้นไป มีสิทธิ์ที่จะครองซื้อขายที่ดินได้ เขตบางรักและก็ยานนาวาบริเวณถนนสีลมถือว่าเป็นทำเลที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงจากชาวต่างชาติ ในการซื้อที่ดินเพื่อสร้างบ้านพักอาศัย และก็ทำธุรกิจเช่นเลี้ยงสัตว์เกษตรกรรมโรงสีข้าว และบริษัทห้างร้านต่างๆ นอกจากนั้นที่ดินส่วนใหญ่บนถนนสีลมนะครับ ก็เป็นที่ดินพระราชทานมาจากเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินในอดีต ให้กับบรรดาชาวต่างชาติและก็เหล่าขุนนางผู้สร้างคุณประโยชน์ให้กับแผ่นดินรุ่งเรือง การจัดสรรที่ดินดังกล่าวทำให้บริเวณถนนสีลมได้กลายสภาพจากไร่นา มาเป็น residential area นะครับ ก็ส่งผลให้พัฒนาการในด้านการคมนาคมขยายตัวมากขึ้น ถนนสีลมกลายเป็นถนนเส้นเล็กๆในประวัติศาสตร์ การสร้างถนนในกรุงเทพ เคียงคู่กับถนนเจริญกรุง ถนนบำรุงเมือง เฟื่องนคร พระรามสี่ และก็สีลม สังเกตได้ว่าการที่ถนนสีลมขึ้นชื่อว่าเป็นย่านเศรษฐกิจก็เพราะว่าได้มีชาวต่างชาติเข้ามาตั้งรกราก และก็ทำการค้าขายขึ้น ก็ทำให้มีความมั่งคั่งนะครับ แล้วก็ครื้นเครงอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะอดีตหรือว่าปัจจุบัน และก็ยังเป็นแหล่งรวบรวมความหลากหลายของวัฒนธรรมนานาชาติ มีทั้งชาวอินเดีย ยุโรป และก็ในปัจจุบันมีชาวญี่ปุ่น ได้เข้ามาอาศัยหรือว่าทำงานอยู่จำนวนมาก ทำให้การที่ถนนสีลมมีชื่อเสียงมาอย่างยาวนาน ถนนสีลมประวัติศาสตร์ที่ไม่เคยหลับไหล หากพูดถึงย่านที่ไม่เคยหลับไหลในกรุงเทพ ก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าใครหลายคนก็คงนึกถึงย่านถนนสีลมเป็นอันดับต้นๆ โดยแต่ละคนจะมองสีลมในมุมมองต่างกันออกไป หลายคนก็มองว่าเป็นย่านแสงสีที่มีสถานบันเทิงอยู่มากมาย มีร้านอาหารที่มีความหลากหลายของชาติพันธุ์อยู่มากมาย รวมไปถึงขึ้นชื่อว่าย่านธุรกิจที่มีความสำคัญนะครับ